ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆคนไหนแบบต้องการใช้บริการในแถบเนี้ยโทรหากันเช็คกันพิเศษไม่ใช่ราคาหน้าร้านอยู่แล้ว
ครับ ใช่
เพราะว่าเราเป็นพี่ๆน้องๆกันเนี้ยขอให้เป็น A.T.E เนี่ยมาก็คือให้บริการเต็มที่
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับร้านวัสดุก่อสร้างครับของพี่ชัยรุ่น 27 นะครับ นี่เลย ร้านเสริมโชคครับค้าวัสดุครับ ที่เนี่ยจะขายวัสดุก่อสร้างเกี่ยวกับโครงสร้างเกือบทั้งหมด สีฝ้าไม้แบบไม้อัด ไม้จอบเสียมอะไรก็มีนะครับ สีสเปรย์ก็มีปูนอิฐหินดินทรายมีทั้งหมดนะครับผม หรือจากต้องการพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าบางอย่างก็พอมีท่อประปามีครับ พวกท่อประปาที่ปูนงานก่อสร้างใหญ่ๆมีหมดนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับ ซึ่งพี่ชัยเนี่ยเป็นเจ้าของและเปิดมาได้นานแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอยู่ในโซนของวัดลาดประดุกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ชัยกันว่าที่เนี่ยมีสินค้าและบริการอะไรบ้างแล้วพี่น้องขส.ทบมาซื้อมีส่วนลดอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับพี่ชัยครับพี่ชัยรุ่น
ครับสวัสดีครับ
27 ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับรุ่น 27
พี่ชัยเนี่ยเปิดร้านมานานแค่ไหนแล้วพี่
เปิดตั้งแต่ปี47ก็ประมาณ20ปี
47 20 ปีแล้วก่อนหน้านี้ทำงานอะไรมาพี่
ก่อนหน้านั้นก็พอพี่เรียนจบปวสเนี่ยแล้วก็พี่ก็ไปเข้าปริญญาตรีแต่ทีนี้เรียนไม่จบ
อือฮึ
เรียนได้อยู่เทอมเดียวเรียนมหาลัยศรีปทุมเนี่ยแล้วก็ หัวเราไม่ไหวอ่ะเราก็เลยไม่เรียน
ครับ
พอไม่เรียนปุ๊บพอดีเตี่ยพี่เนี่ยเขามีรถบรรทุกรับจ้างขนส่งเอเย่นปูน
ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกถ้าไม่ทำแล้วพี่เรียนจบช่างยนต์ก็เลยงั้นมาดูแลคุมรถคุมลูกน้องแล้วกัน แล้วพี่ก็เลยได้ไปคุมรถรับงานขนส่งปูนเนี่ยกับเอเย่นซีเมนต์ไทย
ครับ
แล้วเราก็เลยได้ไปศึกษาเรียนรู้ครูพักรักจำอะว่าง่ายว่าเขาทำยังไงร้านวัสดุก่อสร้างการคำนวณกระเบื้องต้นทุนนู่นนี่นั่นเราก็เลยแบบ
ครับพี่ ครับ
รู้สึกชอบ
อือหือ
จนกระทั่งมามีความคิดของตัวเองว่าอยากจะเปิดร้านบ้าง
โอ้ย อันนี้พี่ซื้อแต่แรกเลยไหมพี่เนี่ย
ซื้อตั้งแต่ทีแรกครับ
กี่ไร่นะพี่
สมัยนู้นอันนี้มันไล่กว่าแปลงนี้ซื้อสมัยนู้นมันประมาณซื้อก่อนปี47นะ
ฮะ
คือซื้อตอนนั้นน่ะซื้อไว้ก่อนแต่ยังไม่เปิด
ครับ ฮะ
เพราะว่าเตี่ยกับแม่พี่เขาเห็นว่าพี่เรา
เป็นที่โล่งๆเลย
ยัง เป็นที่ดินเปล่าก็คือเขาดูว่าเรายังเด็ก
โอ้โห อืม
บางครั้งความคิดความอ่านบางที
ยังไม่ประสบการณ์ยังไม่สูงอ่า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 
ยัง คือไม่ต้องรีบร้อนเพราะเราเพิ่งอายุ20ต้นๆจะมาเป็นเถ้าแก่เปิดร้านเนี่ยยังไม่ต้องรีบ
อ่า ครับ
เขาก็เลยเหมือนกับยังเอาเขาว่าใจเย็นๆเอาไว้พร้อมแล้วค่อยทำก็เลยซื้อทิ้งเอาไว้สมัยนู้นซื้อวาละ
ครับ
5,000
หัวละ5,000คูณประมาณ2 ล้านไหม
ก็ประมาณ2 ล้านกว่าบาท
2 ล้านกว่าบาท
2 ล้านกว่าบาทสมัยนู้นนะสมัยประมาณ20กว่าเกือบ30ปี
30 ล้านไม่อยู่นะตรงนี้
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่อย่างที่บอกไงคือเราแผนกหาไม่ใช่แผนกขาย
<laughs> ดีพี่
เพราะเราคือเราไม่มีเราก็ดิ้นรนหาเพราะอย่างเตี่ยกับแม่พี่นี่เริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มต้นจากศูนย์คือไม่มีเลยอากงอาม่าไม่มีตังค์เลยคือให้ชีวิตส่งเขาเรียกเลี้ยงโตแค่นั้น
โอ้โหแล้วมาเปิดจริงๆเนี่ยนานตอนไหนพี่เปิดเนี่ยที่เนี่ย
เปิดปี47
เปิดที่นี่ปี47เลย
ใช่ครับเปิดปี47เลยแล้วก็แปลงนู้น
ยี่ เกือบ21 ปีสองแปลงนะฮะ
เพิ่งซื้อเพิ่ม แปลงนู้นเพิ่งซื้อเพิ่มเมื่อตอนก่อนปีน้ำท่วม
นานยังพี่
15,000
15,000
ใช่ 15,000แล้วก็เมื่อประมาณ
เท่าไหร่อะ 6 ล้าน
3-4 ปีที่แล้ว ซื้อด้านหลังต่อ
อือฮึ
คือเจ้าของอะเขาขายให้ก็คือเราก็ซื้อแต่เราก็ยังผ่อนกับเขาอยู่นะ
ครับ
อีกประมาณไร่หนึ่ง อยู่ด้านหน้าหมู่บ้านเนี่ยเข้าตรงซอยนี้ไปอ่ะกองหินกองทรายอะไรอยู่
โอ้ยแล้วตอนนี้มีสินค้าอะไรขายบ้างพี่
ก็สินค้าก็หลักๆก็จะเป็นพวกวัสดุก่อสร้างงานพวกโครงสร้างอิฐหินปูนทรายกระเบื้อง คอนกรีตเสาเข็มบ่อพัก ถังส้วมอะไรพวกนี้เบ็ดเตล็ดแต่
สีด้วยผมเห็นมีครบเลย
สีก็ มีด้วย
หลังคาโอ้โห
หลังคาก็มีบางชนิดหลังคากระเบื้องหรือหลังคาโมเนียฝ้ามี
ว่าไม้อะ
แต่พวกไม้เราจะไม่ค่อยเน้นวุ่นวาย
แล้วอย่างสมมติอะเราแวกเนี้ยเกิดพี่น้องจะซื้อเนี่ย รัศมีที่แบบส่งได้แบบสบายๆแบบไม่แบบมีปัญหาติดเรื่องพื้นที่อย่างเงี้ย
เอาไว้ง่ายพื้นที่อ่ะจริงๆอ่ะ
อ่ะ
ถ้าเกิดพี่ๆน้องๆคนไหนแบบต้องการใช้บริการในแถบเนี้ยโทรหากันเช็คกันพี่ก็
ครับ
เต็มที่กำลังของพี่อ่ะ
ใช่ใช่
คือถามว่าพิเศษไม่ใช่ราคาหน้าร้านอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นพี่ๆน้องๆกันเงี้ยขอให้เป็น
ใช่
A.T.E เนี่ยมาก็คือให้บริการเต็มที่ส่วนพื้นที่อาณาเขตอ่ะมันเป็นสินค้าบางประเภท
ครับ
บางประเภทเราไปส่งได้บางประเภทพี่ก็อาจจะไม่ได้ไปส่งให้โรงงานส่งให้เพราะฉะนั้นต้องการตัวไหนโทรประสานงานก่อนเช็คกันก่อนตัวไหน
อ่าฮะ โทรประสานงานก่อน โทรประสานงานก่อน
ทำได้ลุยได้เต็มที่